กกรับแทงก็ได้แต่ถ้ามึงเสียขึ้นมาอย่าเสดหนีกูนะหนึ่งล้านเ่ะครับหนึ่งล้านชนะชัวร์เลยนะพวกงาก็บอกมาคู่นี้ล้มมวยตายุ่นใจ่าดูเอา,เ,อาเชีย่ยแล้วไงให้เวลามาถึงพรุ่งนี้ถ้ามึงเอาเงินล้านหนึ่งไปใจ่ายให้เสียไม่ได้มึงตาย ไม็กกูเลยอ่ะคูณชอบใช่ไหมเนี่ยขาวสวยหมวยเซ็กเสียฟูมันเซียนพยไพ่แมจะสู้มันยังไงสู้ไม่ได้กับโกมันติดไว้ต้นตีนโตของเสียฟูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปเล่นได้ง่ายๆนี่มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของพวกเราทุกคนน่ะเจ้าของหมดปกติไม่ค่อยมาลงมาเล่นกับลูกค้าหรอกยกเว้นใน V I P กระเป๋านหนักๆคือพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ที่สุดเลยอ่ะ จะได้แต่งงานกับสทีลโต้ลดขอเวลาหน่อยน้องจ๊ะเดี๋ยวติจ๊ะอย่ากินเหล้าเ,เยอะๆมันไม่ดีอือหืออือมันจะแดกก็แดกแเ,าเ้าเอะไลของาก,กินดิยไอ้แม่งตายแม่มึตมมงตายแม่ตายครับ ขมามันต้องต้นไปเลยทางนี้เลยคิวสองปากห้าแก้มเจ็ดเห็นไหมนมนมนมหกเฮ้ยหูแปดนมก็ต้องเก้าเลยไม่ใช่กูบอกอีเนียนมหกสีตั้งใจอ่ะ